ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ ตอนนี้ยายก็อยู่เขื่อนกกตูมค่ะพี่น้องเนี่ย เขื่อนกกตูมมาชมวิวค่ะ ชมวิวเขื่อนกกตูมนะคะ มีปลา มีอะไรเยอะแยะอยู่ตรงนี้ มีฮอดหอยปังนะคะ มีหอยปลัง อันนั้นก็ภูตากมองค่ะพี่น้อง ภูตากมองเด้อ ภูตากมอง ภูตากมอง ค่อยๆชูมให้ เอฟ ซี บึง ภูตากมอง เขื่อน น้ำสายน้ำนี่โหยาวไปถึงนู่น ก็จะถึงอันห้วยวังฮีพุ่นเด้อ ถึงห้วยวังฮีนะ บรรยากาศ อืม โอ้ ภูเขาตรงนู้นไกลมากเลย <coughs> ถ้าอยากให้อ่าอยากให้สวยงามเราต้องมาดูตอนเช้ามืด น้ำหมอกน้ำอะไรมันก็จะเต็มอยู่ตรงนี้ ไปถึงโน่น ยามเห็ดละโงกออกก็มาหาแถวนี้เลยพวกยายอ่ะ เขื่อน เขื่อนกกตูมน้ำไม่แห้ง น้ำไม่แห้งนะคะ นั่นภูตากมอง อยู่ไกลปุ๊ อันนั้นทางไป ทางไปวัดเรือ น้ำ ปลา ปลาก็เยอะนี่ ปลาก็เยอะนะห้วยนี่นะ ยามบุแรงนะปลามันก็จะพากันว่าย มาโอ้ตุ่มตุ่มตุ่ม เป็น เป็นฝูงฝูง ปลาข้อปลาเข็งปลาอะไร เขื่อนนะ มีเรือด้วยนะ บายขึ้นห้อง มีบอลแล้ว เดี๋ยวจะเอาบอลไปอ่อมให้สมหวังกิน สมหวังมันอยากกินบอลไหม สมหวังอยากกินบอลเอาบอลไปอ่อม ให้สมหวัง จริงๆ โอ้ น้ำ มีเรือด้วยนี่เรือ ใครจะพายเรือไปนี่ เรือ โอ้ คนแถว โอ้ยมีนอนเราคนเนาะ มีเรือได้มีเรือสองคันได้ มีเรือสองลำไหม ลำหนึ่ง โอ้ เรือจมแล้วนะมั้งอ่ะ อืม ผู้ ไกลมาก โอเคค่ะยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อค่ะ โอ้บ๊ายบายไปแล้ว